Reyna mid
มันดันมาลึกเหรอ
One on short.
โอ้โหเฮีย110แล้วโอ้โหสองนัด โอ เค
Give me those back.
สวย
Blocking sight.
B B B two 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 back site garage one more one more
Three.
Back site garage
They can hear you.
No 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 no.
Five, five, five.
หลังกระลาดครบแล้ว เพื่อนดูหลังให้อยู่ แต่รูกระลาดไม่มีใครดู
นี่เน็ตกูเป็นไรวะ
Last player standing.
1 HP. Flank 1 HP.
One enemy remaining.
Four.
A.
สวย
Damn.
ว้ าว
You should have seen your faces.
อืม
กดอัดคลิปให้แล้ว
Last round before the switch.
ได้มาหนึ่งไฮไลท์
ทำไปได้ยังไง
เดี๋ยวอัพให้นะ โอเคไหม
โอเคพี่บอล
เออเดี๋ยวได้มาหนึ่งไฮไลท์
แกดรอปมา